สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาก็ มาพบปะ กับเพื่อนๆ FC โดยการนำพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระ มวลสารผิวสีของท่านนี่ก็จะออกเป็น สีเรียกว่าสีดอกพิกุลแห้งนะเพื่อนๆนี่ สีดอกพิกุลแห้ง เหลืองอมน้ำตาลนะครับ สีดอกพิกุลแห้งนะเพื่อนๆ ครูเตรียมประวายท่านได้กล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ เราดู ด้านในซุ้มระฆังนะครับ โดยเฉพาะ ซุ้มระฆังที่ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเส้นเส้นมะครับพิมพ์ เส้นมะครับพิมพ์เส้นขอบกระจกเนี่ย เนื้อเขานี่ปิ้นเข้ามาด้านในนะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย คลาสสิกนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติไงครับ เนี่ย เนื้อเขาปิ้นเข้ามาด้านในนะเพื่อนๆ แล้วเรามองดูดีๆเนี่ย ยาวลงมาแล้วก็จมหายเข้าไปในซุ้มระฆัง นะ เราดูนะครับนี่ โดยเฉพาะด้านข้างเขาเนี่ย ดูสิครับ ความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆ ก็อย่ามาหามองความเป็นธรรมชาตินะ มวลสารเก่า มวลสารเก่า มวลสารครบ มวลสารที่ดูแล้วเนี่ยง่ายนะดูง่ายเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะการปาดเพื่อนๆสังเกตดูนะรอยการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังปาดไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ดูด้านหลังเป็นไงครับ อันนี้หลังกระดาน นะหลังกระดานหลังร่องหมากหลังเสี้ยนไม้ นะแล้วแต่ท่านจะเรียก แต่พระมหามองว่าเป็นหลังร่องหมากก็จะลึก มากกว่านี้นิดหนึ่งอันนี้หลังร่องไม้นะ หรือหลังกระดาน เราเห็นรอยยุบเป็นไงเพื่อนๆรอยยุบเหมือนมีอะไรมากดลง เนี่ย มวลสารก็ปริแยกยุบลงไป เห็นไหมครับ ถ้าเป็นรอยตะขาบก็จะเป็นลายขวางอย่างนี้นะครับรอยตะขาบลายขวางอย่างนี้ อันนี้เป็นหลัง ร่องหมากนะเพื่อนๆหรือหลัง กระดานนี่หลังเสี้ยนไม้ นะ นี่เรามาดูความงามของท่านก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ งามแบบธรรมชาติงามที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะพระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลยทีเดียว คล้ายกับรูปไข่ เราก็จะเห็นเกศเนี่ยยุบไปหาพื้นพระ แล้วก็สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป เราก็จะเห็นเป็นไงครับเพื่อนๆนี่ ฐานหมอนรองสิงห์นะเพื่อนๆคมชัดเลย เราก็จะเห็นเนื้อก็ขาวเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็พาเรียกผงแป้งโรยพิมพ์นี่แหละเพื่อนๆผงแป้งโรยพิมพ์ เวลาเราดูเราก็สังเกตนะเพื่อนๆนะสังเกตแล้วก็เฝ้ามองสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับนี่เราดูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ งาม พระยามหากับมองว่านี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระ ยากที่จะมีสิ่งไหนมาเปรียบได้นะเพื่อนๆคือทุกวันเนี่ย เราส่องทุกวันเราจับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูฉ่ำเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะ เนี่ยเนื้อนี่ฉ่ำ ดูสิครับ พระยามหากับมองเป็นเช่นนั้นนะครับนี่ดูฉ่ำ เราจับเราส่อง เราสัมผัสทุกวันเนื้อทั้งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ลองจับลองสัมผัสดู ทุกวันนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นองค์ที่เราขึ้นคอแล้วก็ยากนะ อยู่ในกรอบก็ยากก็เอาหมายถึงว่าองค์ที่เรายังไม่ได้เข้ากรอบ เราจับเราสัมผัสเราก็มองอยู่อย่างนี้นะครับ เราให้เพื่อนๆได้ดูว่า ถ้าเรา ขยายดูเนื้อเป็นยังไง คำว่ามวลสารจม มวลสารลอย นะเพื่อนๆมวลสารจมก็คือองค์ที่เราคิดว่าไม่มีมวลสารเราดูดีๆนะเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ย เราไม่ค่อยเห็นมวลสารเรื่องมวลสารจมแต่ดูดีๆ ดูด้วยกล้องธรรมดาก็มักจะมองไม่เห็นแต่ถ้าดูด้วยกล้องที่มันขยายพอรู้พอประมาณเราก็จะเห็นชัดนะเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ย มวลสารนี่เรียกว่า องค์มวลสารจม แต่ถ้าเราส่องดีๆตั้งใจส่องด้วยความ ระมัดระวัง ไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อน เราก็มักจะเห็นมวลสาร ที่จมก็อาจจะมองไม่เห็นชัดมวลสารที่ลอยขึ้นมาก็จะเห็นชัด เพื่อนๆดูนะครับ เราก็จะเห็น วรรณะท่านนี้ก็จะออกแบบนี้แหละครับ ฉ่ำ เนื้อ สีผิวเมล็ดพิกุลแห้งครับเพื่อนๆนะ เราเห็นแล้วเนี่ย พระสอเป็นลำเลยนะ เนี่ยไหลตกทั้งสองข้าง ชัดเจน เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เราดูเห็นฐานสิงห์ เป็นโค้งขวาเลยนะครับเนี่ย ฐานหมอนรองสิงห์ก็เป็นร่องตรงกลางเลยนะคมชัด เพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อด้านในสมคัง นี่แหละโบราณท่านว่าเนี่ยเนื้อท่านจะม้วนนะ ม้วนยุบเข้าไปด้านใน ม้วนยุบเข้าไปด้านในเลยนะครับ เป็นลักษณะเหมือน โบราณท่านว่ากับหวายผาซีกนะครับ โบราณท่านว่าเหมือนลักษณะหวายผาซีกนะ ให้เพื่อนๆได้ดู ให้ดูให้ชมไปพร้อมกัน แล้วค่อยดูแบบใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูการปริของท่านเนี่ยเป็นธรรมชาตินะ ปริแบบเป็นคลื่นเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นคลื่น ไล่ไต่ระดับลงมา เนี่ยรอยปูไต่เพื่อนๆรอยปูไต่ อันนี้รอยนอนด้น รอยนอนด้น เนี่ยรอยปูไต่นะครับรอยนอนด้น องค์นี้มวลสารจมเลยนะ เรามาดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะเพื่อนๆเราก็เรียกว่านี่แหละครับ เนื้อขาวๆ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอยู่ด้านในพศในเรือนรางเลยนะ เห็นชัด เราเห็นซอกรักแร้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ซอกรักแร้ เห็นชัดเลยนะครับ คล้ายกับผงแป้งโรยพิมพ์นะ ไม่หลุดนะครับ ผงแป้งโรยพิมพ์เราจะล้างเราจะทายังไงก็ไม่หลุดเนื้อท่านเป็นอย่างนี้นะครับ ความงาม ดูร่องรอย ดูความฉ่ำสิเพื่อนๆ คล้ายกับฟองเต้าหู้ แคลไซต์อนาโกไนท์นี่ผุดขึ้นในองค์พระเห็นไหมครับ งดงามจริงๆนะครับ เราดูด้านข้างนะครับ ดูด้านบนนะเพื่อนๆนะดู เป็นไงครับเพื่อนๆดูองค์นี้แล้ว ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับ สวัสดีครับ